ครับอันนี้เป็น สินค้าที่ผมซื้อมานะครับเป็นชุดทำความสะอาดกล้องดิจิตอลนะยี่ห้อ CleanZ นะผมซื้อมาก็ลองใช้ดูครับสำหรับคนที่มีกล้องดิจิตอลเนี่ยอาจจะ ก็จะมีการซื้อมาใช้ด้วยหลายๆคนนะครับ ผมก็เลยเลือกยี่ห้อนี้นะเพราะว่าดูจากรีวิวแล้วเนี่ย มันมีอุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ พอเปิดออกมานะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีชุดอุปกรณ์หนึ่งจะมีผ้านะครับ ผ้าเช็ดนี้จะนุ่มๆนะครับ หนึ่งชิ้นนะแล้วก็เป็นน้ำยานะครับ น้ำยา CleanZ หนึ่งขวดเล็กนะครับหนึ่งขวดอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดหมดเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะไอ้ตัวนี้ อันนี้เป็นชุด ที่ใช้ทำความสะอาดนะครับก็จะมีหลาย หลายชิ้นนะครับหลายแบบก็มีอยู่สองแบบอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะมี นี่ครับ เป็นด้ามนะ สามารถถอดได้นะครับถอดได้ นี่ครับ ส่วนอันนี้นะครับนี่เป็นแปรงขัดครับ แปรงปัดนะครับปัดทำความสะอาดได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับให้เข้ากับอุปกรณ์ของเรานะหรือหรือกล้องดิจิตอลของเรา ให้ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับอันนี้อาจจะเป็นตามซอกตามมุมต่างๆนะครับก็คือใช้น้ำยาตัวนี้ บีบใส่ลงไปนะแล้วก็ เช็ดถูนะครับ ครับผมก็ลองมาเช็ดดูนะก็นี่ครับเป็นแปรงที่มากับชุดทำความสะอาดนะครับก็ใช้ในการปัดนะปัดฝุ่น คือตามซอกเนี่ยสามารถปัดออกได้นะครับหรือตาม หน้า มอนิเตอร์ตรงนี้นะแล้วก็นี่ปัด ฝุ่นก็จะหลุดออกมาครับ หรือตามหน้าเลนส์ครับ ก็ใช้การปัดฝุ่นก่อนนะ สังเกตดูครับว่าที่หน้าเลนส์เนี่ยจะมีรอยนิ้วอยู่ ครับจากนั้นนะครับผมก็ใช้นะครับชุดนี้นะครับก็บีบน้ำยาลงไปนะฮะก็จะดูชื้นๆหน่อยนะเนี่ย ก็ทำการเช็ดนะครับเช็ดไปเลยนะครับที่หน้าเลนส์ คราบนิ้วมือคราบอะไรต่างๆนะครับก็จะหลุดออก หลังจากเช็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้ผ้านะครับที่มากับชุด ทำความสะอาดนะครับเช็ด ครับก็จะใสปิ๊งขึ้นมาเลยครับ ครับสำหรับที่จอภาพนะครับก็เช็ดได้เช่นกันนะครับ ครับก็โอเคนะครับก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับราคาไม่แพงครับถูกๆนะครับยี่ห้อ CleanZ นะครับเป็นชุด ครบเลยนะส่วนน้ำยาถ้าเกิดหมดก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับมีหลายๆยี่ห้อก็ลองซื้อดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ